ใครเดินมา มากแค่ พี่บางแดงเดินมาเร็วจัง งั้น แมวพี่บางแดงดีค่ะ นี่ มันเดินไปเลยแมวมาแล้ว เฮ้ยเวียวิน
ปล่อยแต่ลูกปล่อยให้บังเลย
บังเว้น เฮ้ยบังเจ้าเว้น
บังจมูกเลยนะ
มันใช้มือหยิบ บังแดง
มีแมวตัวอื่นมาวนเวียนที่บ้านเราบังเต้ไม่นอนเลยกลางวันเฝ้าแมวตัวอื่นเฝ้าทำไมอ่ะจะเอามาเป็นเพื่อนอีกสักตัวก็เนอะ ทุกวันนี้คนก็จะกินแกบแล้ว ไม่เลี้ยงแล้วนะลูกนะหมามีไม่ไหวแล้วหมามีเหนื่อยจะตายแล้ว
ใช่ไหม
ใช่ ถ้าแต่เลี้ยงพี่ดอลล่ากับลูกชาวบ้านหมามีก็หมดแรงแล้ว ไม่เอาเพิ่มแล้วนะลูกนะ
มันไม่หมดเอง
<laughs> มีแมวตัวอื่นมาหน้าตาเหมือนพี่ดอลล่าเลยแต่ว่าหางไม่ฟูขนสั้น
โอ้ย
พี่ดอลล่าทำไมมาอ้อนน้องเบสอะลูก
มันชอบน้องเบส
ใช่เหรอ ไม่น่าใช่นะ
มันใช่ มันชอบน้องเบส
น้องเบสน่ารักใช่ไหม
บัง แดงใส่เจ๊ก็อยู่นะ
ต้องใส่เลยลูกเดี๋ยวเขาอุ้มบังเตะไปเรื่องหนึ่งหนาว ใช่ไหมครับ นั้นต้องหาต้อยคอยน้องเบสแล้วมั้ง <laughs>
อาจจะ ในบางแดงไม่เจ็บเลยนะ
เลี่ยมนองแล้วหนังกว้าวนู้ ตองแต่หงาบกองนองพี่บุกปุย ขาวดำนี้ตัวมันเลยตัวลักเลย ทำหาวปากโว้งนู้ <laughs> พ่ออย่าให้นะห้ามให้พี่เด็ดขาด พี่ดอลล่าสุดหล่อทำไมพี่ดอลล่าหล่อพันนี้อ่ะ นั่งไขเลี่ยมฉุบเลยนะ ทำไมพี่ดอลล่าหล่อแบบนี้อะลูก พี่ดอลล่ากลายเป็นจิ้งจกตากแห้งไปแล้วปลาจวดหรือเปล่านี่ สองแผ่นเบื้องหรือ
ป้าแผ่นเบื้อง
สองแผ่นเบื้องหรือเปล่า ฮัลโหล
ไม่ได้ยิน